ค่ะดาวใดเด่นในวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 เรามาดูตรีโกณธาตุไฟกัน นานๆจะมีสักทีหนึ่งนะคะ คือดาวพระจันทร์ ดาวพระพุธ และก็ดาวพระเกตุ 2 4 9 ก็ระวังนะ 2 4 4 9 9 2 และถัดมาคือตรีโกณธาตุลม 2 ราศีเองนะคะ คือ 5 7 8 สำคัญเพราะเป็นดาวชุดตรีเทพ ที่ในเดือนนี้ดาวพระราหูยกย้ายแล้ว 88 มาเลยนะคะ และวันที่ 13 พฤษภาดาวพฤหัสบดียกย้าย และที่จะถึงนะคะวันที่ 19 พฤษภาดาวพระเสาร์จะขึ้นไปสถิตที่ราศีมีน กุมกับดาวพระศุกร์ ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรู และดาวพระศุกร์สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสบดี และดาวพระพฤหัสบดีสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพุธ 4 โงลักษ์ 4 5 5 6 6 4 ส่วนชุดดาวตรีเทพคือ 5 7 8 เนี่ยอาจารย์ให้ตามไว้อยู่แล้ว 5 7 7 8 8 5 และดาวพระพุธสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระอังคาร 3 4 ดาวพระอังคารสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระจันทร์ 3 2 ดาวพระจันทร์สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสบดี 2 5 และที่จับคู่มาให้คือ 10 และ 78 มีแค่นี้เองนะคะ เยอะเหมือนกันนะ เราก็มาสรุป 2 4 4 9 9 2 5 7 7 8 8 5 4 5 5 6 6 4 1 0 7 8 สวยทุกชุดเพราะว่าครั้งนี้ได้ดวงมาลัยโยก ปีนี้ 2568 ก็ระวัง 25 กับ 68 และเดี๋ยวศุกร์กับเสาร์จะเป็นเสี้ยนศัตรู 67 76 แต่ว่าครั้งนี้ดาวพระพฤหัสบดีเด่น จะจับเลข 5 ไปคู่กับอะไร ได้เยอะเลย เพราะเป็นดวงมาลัยโยกดาวกระจายสวยงามมากค่ะ ก็ในวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขถูกรางวัลมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ